อ้าวกลายเป็นทาง กับทางฮาริสนะครับ
สวัสดีครับ ก็วันนี้ ก็เป็นวันวาเลนไทน์ก็ Happy Valentine แล้วก็วันนี้เรามีนัดที่จะ ไปแข่ง กีฬาของ เป็น อีเวนต์แรกของ ปีนี้เลยครับของลูกชายที่จะ แข่งของ ปีหกเก้านี้เป็นกีฬาบาสเกตบอลอบจ ครับ ก็มีประเภทชายหญิงแล้วก็ สี่สิบอัพ ปีนี้เป็นปีแรกที่ผม รู้จักเพราะว่า ด้วยทางโรงเรียนเขาก็เสนอส่งไปด้วย ก็เลยว่าปีนี้เดี๋ยวเราไปดูการแข่งขันบาสเกตบอล สามคูณสาม หาประสบการณ์ด้วยครับก่อนที่ เราจะไปแข่งอีกทีก็คือปลายปีนี้ที่เป็นเป้าหมายก็คือกีฬาสาธิต ที่พะเยา ครั้งแรกไหมไม่ใช่สิถ้าเป็นครั้งแรกจริงๆก็จะเป็นกีฬา วันเด็กครั้งที่แล้วเนาะที่ที่ที่ผมทำคลิปไปอันนั้นก็จะเป็นเหมือนของ ของ มหาลัยครับก็คือจะเป็นแบบ เล็กๆแต่อันนี้ก็คือจะเป็นอีเวนต์ใหญ่หน่อยเพราะว่าก็เป็นระดับของจังหวัดก็เดี๋ยวเราค่อย ไปดูงานกันว่าจะเป็นยังไงครับก็เริ่มแข่งบ่ายโมงวันนี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์ด้วยก็เดี๋ยวเรามีดอกไม้ มอบให้โอเคครับเดี๋ยวเราเจอกัน มอไซค์ พี่มอไซค์เข้าทางนี้เหรอ?